หลังจากที่ได้รับพรคำเดียวสั้นๆจากหลวงปู่นะ
แค่เออแค่นั้นนะนะ
ใช่ หลังจากนั้นก็เหมือนชีวิตมันเปลี่ยน เหมือนชีวิตมันเปลี่ยนเลย
ครับ เปลี่ยนยังไงครับ
คือเรื่องธุรกิจกลับมาดี
อ่าฮะ โซลาร์เซลล์นะ
ใช่
อ่า
ธุรกิจกลับมาดีแล้วก็มีเรื่องโชคเรื่องลาภลอยเนี่ยเข้ามา
อ๋อพี่ก้องครับแล้วโชคลาภลาภลอยที่พี่ได้เนี่ย พี่ได้มายังไงครับ
ทุกอย่างที่อยู่ใกล้ องค์หลวงปู่ บางทีเราไปกวาดลานวัดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
เราเจอใบไม้ที่หล่นลงมาจากต้นไม้ มันก็จะเจอสิ่งที่เป็นโชคลาภให้กับเราอยู่ที่ใบไม้ แบบนี้บ่อยมาก
เหรอ
เฉพาะองค์หลวงปู่เนี่ย
อ่าฮะ
ท่านท่านไม่ได้เน้นให้ลูกศิษย์เนี่ยชอบในเรื่องนี้
อ่า อ่า
ท่านน่ะจะบอกตลอดว่ามันหามันทำแล้วก็มันทาน
ครับ
ท่านจะย้ำแค่แค่สามอย่าง แต่เนื่องจากเราเนี่ย เป็นทุกข์เรื่องหนี้อยู่แล้วไงลองสักหน่อย
อ่า
ลองสักหน่อย ไปงานพุทธาภิเษก
ครับ
ผม